สวัสดีค่ะ หมิวพี พีรยาพงสมบัติค่ะ หมิวเคยเป็นผู้หญิงห้าบาทค่ะ เพราะครั้งหนึ่งในชีวิต หมิวเคยมีเงินติดตัวอยู่แค่ห้าบาท แล้วก็ไม่กล้าที่จะโทรไปขอแม่ เงินนั่นทำให้หมิวต้องสู้ค่ะ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคอะไรก็ตาม ทุกวันนี้หมิวยังเก็บเหรียญห้าบาทนั้นไว้อยู่นะคะ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ผ่านสิ่งที่แย่ที่สุดมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอ keyword ค่ะ
หยุดค่ะ
เริ่มค่ะ
ความล้มเหลวคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอค่ะ หมิวคิดว่าความล้มเหลวคือเส้นทางในการไปสู่ความสำเร็จ ทุกคนย่อมเจอความล้มเหลวและกลัวการล้มเหลวถูกไหมคะ แต่ความกลัวนั้นมันทำให้เราได้มีพลังและกล้าที่จะลุกยืนขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะไปประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราอยากทำ เพราะฉะนั้นความล้มเหลวหมิวคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรภูมิใจที่จะเจอมันค่ะ
เชิญกรรมการค่ะ คุณโอลิเวอร์เชิญค่ะ
มิวครับ
ค่ะ
เห็นมิวบอกว่ามี passion ที่เกี่ยวกับการศึกษานะครับ อยากจะถามทัศนคติของมิวอะครับ ว่าตัวชี้วัดที่ดีที่สุดทางการศึกษาควรจะเป็นเรื่องอะไรครับ
ตัวชี้วัดที่ดีที่สุดเกี่ยวกับการศึกษาสำหรับหมิวนะคะ คือเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเยาวชนทุกคนค่ะ หมิวคิดว่าสิ่งนี้คือตัวชี้วัดที่จะทำให้เราสามารถพัฒนาประเทศของเราได้ การที่เขาเรียนไม่เก่งได้เกรดเฉลี่ยน้อย หรือได้เกรดเฉลี่ยที่มากกว่า ไม่ได้ช่วยให้เป็นตัวชี้วัดที่จะทำให้เขาได้ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่สิ่งสำคัญคือการที่เขาปรับตัวและสามารถอยู่กับอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุข นั่นคือตัวชี้วัดที่ดีที่สุดค่ะ
เชิญค่ะ อาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ในในใบสมัครนะคะ คุณหมิวพูดถึงเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดมากในช่วงวิกฤตโควิดตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อยากจะทราบว่านอกจากเรื่องของการบริจาคและการให้ทุนการศึกษาแล้ว น่าจะมีมาตรการอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะคะ ในทัศนะของคุณหมิวที่จะช่วยแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้ค่ะ
ค่ะ สำหรับหมิวนะคะ ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในประเทศ เพราะว่าเด็กไทยทุกคนนะคะ ไม่มีสิทธิ์เท่าเทียมในด้านนี้ สิ่งที่หมิวอยากจะช่วยให้พวกเขาลดความเหลื่อมล้ำนี้ไปได้นั่นคือการเรียนฟรีค่ะ การเรียนฟรีเป็นโอกาสเดียวที่จะทำให้เด็กทุกคนได้เข้าถึงการศึกษาที่ดีที่สุด เพราะนั่นคือสิ่งที่ประเทศชาติต้องการจากเยาวชนที่จะเป็นกำลังที่สำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคตค่ะ ซึ่งการฟรีนี้เป็นฟรีแบบฟรีดอมจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเรียนที่ไหน เรียน อยู่ถิ่นแดนใด หรือว่าสุดขอบแดนของประเทศก็สามารถเรียนได้ ไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาเรียนหรือว่าใช้ใช้เงินในการเรียนค่ะ
มีคำถามอีกไหมคะ เชิญค่ะ
ค่ะ
อธิบายความเป็นผู้นำจากมุมมองของตัวเองครับ
ผู้นำสำหรับหมิวคือผู้ตามค่ะ ผู้ตามสำหรับหมิวก็คือผู้นำหมิวคิดว่าคนที่เป็นผู้นำไม่ใช่คนที่มีนิ้วชี้ในการสั่งคนอื่นหมิวคิดว่าคนที่เป็นผู้นำไม่จำเป็นจะต้องมีกฎมีอำนาจในการบังคับขู่เข็นใคร คนที่เป็นผู้นำคือคนที่ต้องรับใช้ผู้ตาม คนที่ฟังเสียงประชาชน คนที่เข้าใจถึงปัญหา เข้าใจความเดือดร้อนของเขา นั่นคือการเป็นผู้นำที่แท้จริงค่ะ
อีกหนึ่งคำถามเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องหมิวตอนเด็กๆอ่านหนังสืออะไรคะ
เอ่อจริงๆแล้วหมิวเป็นคนที่ไม่ได้มีใจรักการอ่านค่ะหมิวรู้สึกว่าการอ่านเป็นรสนิยม แต่หมิวชอบที่จะฟังค่ะ ฟังคุณครูในคาบ ฟังเอ่อสื่อ แล้วก็ละครดูละครดูข่าวดูทีวี สื่อพวกนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้หมิวได้รับความรู้มากมากกว่า แล้วก็ส่วนเรื่องการอ่านนะคะสำหรับหมิวหมิวคิดว่าเป็นรสนิยมของแต่ละบุคคลและสมัยนี้เราไม่จำเป็นจะต้องมุ่งมั่นที่จะอ่านหนังสืออย่างเดียวและจะทำให้เราเก่งขึ้น แต่ความเก่งของเรามันอยู่ที่การเรียนรู้ การพัฒนาแล้วก็การรับฟังประสบการณ์จากผู้อื่นค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
คิดยังไงกับการเรียนการสอนออนไลน์ครับในปัจจุบัน
การเรียนการสอนออนไลน์ในปัจจุบันเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับประเทศไทยค่ะทำให้ยังมีความปัญหาหรือว่าความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจในการเข้าถึงการเรียนออนไลน์ที่แท้จริงสำหรับหมิวหมิวคิดว่าการ เอ่อที่เราจะสามารถแก้ไขการเรียนออนไลน์ให้ให้ทั่วถึงกับสิ่งที่ทุกคน
ตอบไปต่อได้ค่ะ
หมิวคิดว่าการเรียนออนไลน์ที่จะทำให้เข้าถึงกับทุกคนทุกเยาวชนในทุกพื้นที่ได้นะคะ นั่นก็คือการที่เราจะต้องใช้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมีความเข้าใจอย่างแท้จริง เข้าไปสื่อให้เขาได้เข้าใจว่าการเรียนออนไลน์นั้นมีวิธีการทำอย่างไร แล้วก็ทำให้เด็กๆทุกคนนะคะเข้าถึงเครือข่ายของการเข้าถึงเส้นทางออนไลน์ การอินเทอร์เน็ต แท็บเล็ตหรือว่าสื่อการเรียนการสอนต่างๆ เพราะนั่นหมิวคิดว่าเป็นสิ่งที่เยาวชนทุกคนยังขาดแคลนอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Golden tiara อันที่ หก ก็แตก